สั่งหยุดได้ไหมครับเนี่ย
อ๋อ แม
ทาบีกับ
่
อีลูครับของพีทีประจวบใช่
เออ
เหมือนจะใช่แบบนั้นครับ
จริงๆไม่ใช่มือหนึ่งของเวียดนามมือหนึ่งของมานะครับ
ก็ทาบีฝั่งของเชียงรายครับเอามาดูครับเชียงรายแทงต่อมาสวยครับเมลสันแล้วขวายิงเรียบร้อยครับออกนำก่อนครับเชียงรายของทาบีครับ
โอ้โห
1-0 ครับเชียงราย
นี่แหละครับ มาแล้วครับทาบิ เนี่ยอย่างที่เห็นเลยครับยิงเข้าสามเหลี่ยมเต็มๆครับ
โอ้แต่การทำช่องลูกนี้สวยมากจริงครับ แล้วโล่งๆเลยครับเมลสันของทาบิครับโอ้ไม่เหลือเลยครับหลุดแบบนี้
รอได้เลยครับ ย้ำว่าแจกลูกบอลพร้อมลายเซ็นจากสโมสรพีทีประจวบนะ
อ้าวแล้วหมาแล้วยิงลูกนี้ ติดครับ
โอ้ย
มาแล้ว
มาแล้วครับเนี่ยแคปจอด่วนเลยนี่บัตร
จังหวะหวาเสียวด้วยครับมาดูบัตรพร้อมกับลูกยิงลูกนี้ได้หรือเปล่าครับได้ครับตีเสมอพีทีประจวบครับ
โอ้โหนี่ครับ
แคปพร้อมบัตรไปเลยครับ ดูการทำเกมครับพี่แม็กกี้ครับ
โอ้นี่ครับ ครับผมเนี่ยเปิดมาด้านขวาโยนยาวมาครับ เนี่ยแล้วจ่ายมาตรงกลางแล้วนี่ครับ
โอ้โห
ยิงเข้าเต็มข้อครับ
แต่พอจบ3คู่เราปั๊บค่อยส่งก็ยังทันนะ
เอาแล้วประจวบมาอีกแล้วครับจะได้ยิงหรือเปล่าตอกส้นหนีทันครับกองหลังเชียงรายโอ้ยให้บอลเร็วด้วยครับแล้วจะหลุดหรือเปล่าแทงต่อมาหลุดด้วยครับถึงกองหน้าก็งงครับบอลเอาบอลถึงแล้วมันงงกัน
โอ้โห
<laughs> ข้างในมีเพื่อนอยู่จ่ายเข้ามือสลานนท์ซะอย่างนั้นครับ
แม่จังหวะให้นี่
อบิยังไม่เร่งครับทางขวานะมีเพื่อนอยู่ค่อยๆต่อไปแล้วจ่ายตรงนี้แล้วหู ช่องนะได้ครับแต่
แม่
เปิดเร็วมาก็บอลกลับไปเป็นของประจวบครับแทงต่อมาข้างหน้าทางซ้ายว่างจะยกแทงตรงกลางหลุดกว่าครับแล้วยิงลูกนี้ออก
โอ้
โอ้ย
ย
อุ้ยออกเลยนะ
จ่ายเข้ามาตรงกลางเหมือนเดิมเน้นบุกกลางทั้งสองทีมเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
เจาะแดนกลางเนี่ยลูกนี้ก็เกือบไปครับ
อะไรอ่ะ
อะไรของเขา
อะไรคือทาบิโนบิตะ
<laughs> จริงๆก็ชื่อโนบิโนบิตะไงฮะนี้มาทาบิโนบิตะเฉยเลย
อ๋อ
อ๋ออ่ะเรามาดูลูกนี้ยิงโชว์เลยครับทาบิโนบิตะแต่ปัดออกได้ครับพีทีประจวบ โอ้ไม่ต้องฟังอะไรแล้วครับ
ดูสิครับนี่ แหมโมเดลเล่นมุกเพลินไม่ทันดูเกมเลย
ว่างวดลงไปทุกทีแล้วเหมือนกันครับมาดูจังหวะของพีทีประจวบเข้าขวาแล้วยิง
ครับ
โอ้โห
เรียบร้อยครับประจวบอย่างแน่นอนซะเลยมั้งครับแบบนี้
โอ้โหดูครับจังหวะหลุดมาหนึ่งๆแบบนี้ได้แตะหนึ่งจังหวะก่อนจะแปเข้าไปครับ
โอ้ย
โอ้ขึ้นนำแล้วครับพีทีประจวบครับ
โอ้โห เริ่มจากจ่ายบอลเข้าแดนกลางแล้วเนี่ยฮะ ชิงเนี่ยวันทูแล้ว เสียบเลยครับ เรียบร้อย
เวลานี่มันเข้าทางประจวบครับแบบนี้ เปิดยาวเลยครับพีทีประจวบแต่บอลกลับไปเป็นของใครครับของเชียงรายครับตัดได้แล้วเวลาหมดเลยครับกรรมการ
โอ้โหเรียบร้อยครับเกมแรกครับ2แต้มเป็นของพีทีประจวบ
ครับ
ครับผม
line up เป็นไงครับ
line up ของคู่นี้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันคู่ co-op 3-3 ครับ
ครับผมครับผมนี
คือเสื้อห่ลักของทั้ง2ทีมเนี่ยเป็นสิ่งมากมายที่ติดตามกันนะ ก็เดี๋ยวคู่นี้ครับรอลุ้นครับว่าบัตรเดบิต e-sport
ครับบุกจากซ้ายไปขวาครับประจวบก็มาในชุดทีมเยือนครับโดนเชียงรายเปิดมาลูกนี้เราได้ประตูเลยครับเป็นการทำเข้าประตูตัวเองเหรอครับหรือยังไงครับ
เอ้ย โอ้ย โอ้น่าจะเป็นโอนโกนฮะนี่ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
โอลาฮูวัชครับของพีทีประจวบครับกองหลังพีทีประจวบครับโอนโกครับ
หน้าซึมเลยครับ
โอ้โหครับดูครับเกิดอะไรขึ้นครับเชียงรายเปิดจากด้านขวา
ครับ นี่ฮะ
ยังเปิดด้วยซ้ายมาแล้วมุ่ง
โอ้ยเนี่ยฮะ โยนบอลเข้าครับแล้วนี่ครับไปสกัด
ออกทางด้านซ้ายครับบิลเลียนอีกทีหนึ่งแล้วแทงต่อมาถึงเคครับเคหน้ากรอบเขตโทษในกรอบม้วนอยู่ข้างหน้ามีเพื่อนชิปแล้วโอ้โหเกือบจะตกใต้คานแล้วครับ
นี่ฮะดูนี่ครับจ่ายบอลไปและตรงนี้ครับอย่างที่พี่หนูบอกครับ แม่พลิกกลับมาแล้วชิปเกือบเข้า
โอ้โห
แทงต่อหรือเปล่าครับเคใช้อียองแหลเปิดเข้ากลางเลยแล้วมง ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้
แม่เกือบไปครับเนี่ยฮะ โยนบอลมาตรงกลางแล้วโหม่ง
กลับมาที่ฟานเชสแทงลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูของเชียงรายครับ
สโมสรพีทีประจวบจ้า
ครับ
อ้าวจังหวะกำลังจะหมดครึ่งแรกแต่ประจวบได้ยิงครับแต่ว่าติดมือผู้รักษาประตูของเชียงรายครับ เจมเมอร์แทงต่อมาสวยครับคาวินพลุคาวินไม่ได้ยิงครับโดนดู
เอา
คือเชียงรายดูเล่น
เสื้
อ๋อเสื้อดำ
ก็ดำอยู่นะ
อดำจริงเสื้อดำจริง
โอ้มาลูกนี้ก่อนครับประจวบยิงจ่อเรียบร้อยเลยครับตีเสมอแล้วครับจากคาวินพลุครับ
นี่
โอ้โหนี่ครับ เผลอคุยเรื่องเจ๊ดำดำไหมครับแม่เขาเป็นผู้บอกไม่รู้ดำไม่ดำกูยิงก่อนครับนี่ครับ
โอ้ ใช้วีรพัฒน์นินบุรพาครับ
เมื่อกี้หมดแต่เจ๊ดำดำจริงไหมนี่มาดูกันครับโยนบอลมาตรงกลางแล้วก็เหมือนเดิมครับยิงเข้าไปประตูเน้นๆ
ประจวบบอกไม่เอาครับประจวบมาเนี่ยครับดูโอ้ตัวเชียงรายตัดกลับไปแล้วครับกรรมการหมดเวลาแบ่งแต้มจริงๆครับ
โอ้โหเอาก็เสมอไปนะครับ1-1ครับในการแข่งขันโคออฟ
เรียบร้อย
3v3 นะ
ครับ
ครับ
ประจวบส่งนัตติเอโก้มา
ครับ
เปิดเกมมาก็เป็นเชียงรายครับเขี่ยกลางเริ่มเล่นก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวาครับในชุดสีแทงต่อมาที่บูโน่มาเซนกาแล้วจ่ายเข้ากลางได้ด้วยครับวีรพัฒน์ยิงลูกนี้ติดผู้รักษาประตูยังปัดออกมาได้ครับเชียงราย
มาได้ก่อนตลอดเลยนะครับเกมนี้ก็ไม่แน่แล้วละครับ
ครับ
โอ้มาในกรอบแล้วมงจออีกแล้วจริงด้วยครับพี่แม็กกี้ครับ
โอ้โห
ออกนำก่อนครับเชียงรายโดยบิวโรซิมาครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะไปเปิดเพจ
คุณแม่นขนาดนี้คุณเป็น
เป็นอะไรดี
หมอม
แม็กกี้วิเคราะห์บอลจริงจังกว่า
ข่มด้วยข่มด้วยนะ
ขอโทษครับพี่วิทย์
จริงจังกว่าด้วยนะ
หยอกเล่นครับ
เฮ้ย เฮ้ยเล่นแล้วอย่าไปกลัว
อันนี้ของประจวบแทงต่อมาได้ด้วยครับวีรพัฒน์บอลได้บอลคู่ผู้รักษาประตูเกือบงง
เอาโอ้โหแล้วมาแล้วครับนี่ครับ
มาดูประจวบก่อนจริงลูกนี้
มาแล้วครับบัตรเดบิตของเราครับ
โอ้ย ครับผมมาอีกแล้ว
ต่อบอลกันอยู่ตรงกลางครับเชียงรายแล้วเพื่อนจะหลุดพลิกสวยด้วยครับใช้เมลสันพลิกแล้วแทงออกมาอัครวินโอ้สวยบิวโรซิมาลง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 ก็เรียบร้อยเลยครับโชว์โอ้โห เหนือชั้นครับลูกนี้
โอ้โหลูกนี้สวยจริงๆครับ พลิกมาแล้วเนี่ยจ่ายแล้วชิ่งมา ยิงเข้า
ถ้าว่าตอนนี้แต้มรวมเฉพาะในเกมนี้นะ
ครับ
ก็เป็นประจวบนะครับได้ไป3นะ
เอายิงลูกนี้เรียบร้อย
เอ้า
โอ้ย
เลยครับพีทีประจวบกลับมาครับ
โอ้โห
ตามมาติดๆโอ้ยิงคมหนักมากครับใช้
เอาละฮะ นัด
ครับนาเตียโก้
เริ่มครึ่งหลังเพียงแค่4 นาทีเท่านั้น
ครับ
ยิงเลยครับเนี่ยดู
โอ้รินคุณรีมร่าเลยนะครับเริ่มครึ่งหลังนะครับ
อ้าว
<laughs> อัครวิน ไม่รอดเอายังรอดครับจะบอกว่าไม่รอดแต่ได้บอลอยู่ครับเชียงรายจ่ายเข้ากลางโล่งๆโล่งๆแล้วยิงเรียบร้อยครับนำห่างอีกทีครับเชียงรายโอ้โห
โอ้ แม่ครับเจ๊ดำแม่เมื่อกี้เหมือนจะพูดอะไรอันตรงนี้ <laughs> มาดูรีเพย์เนี่ยสิครับลูกมันต้องบอกมัน แย่งกันไปแย่งกันมานะสุดท้ายบอลมันมาตกอยู่ที่ทางด้านโชครับ
ครับ
ผู้เล่นทางเชียงรายและสุดท้ายเนี่ยฮะก็จบ สกอร์ไปได้สวยๆครับ
คือบอลเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เลยนะสำหรับโชว์เนี่ยแต่กลับไปเป็นบอลของพีทีประจวบครับเล่นวันทูกันหลุดเหมือนกันหลุดแล้วยิงเรียบร้อยครับเอาตามมาติดๆอีกทีครับพีทีประจวบ
โอ้ อะไรวะเนี่ย
โอ้โหนี่ครับ
โอ้
ยิงมายิงกลับไม่โกงครับบรูโน่มาเซนก้าครับ
โอ้ตอนแรกนึกว่าเชียงรายได้บอลพอโยนยาวกลับมาก็ประจวบก็ได้บอลมาอีกแล้วอยู่ดีก็หลุดมาแล้วเนี่ยซัดเข้าโกลเต็มข้อ
แคสเตอร์มาโอ้เหนื่อยแล้ว
โอ้โห
โอ้แล้วสวยด้วยครับมาที่เมลสันซ้ายอีกแล้วซ้ายของเมลสัน
เอา
ยังไงตรงกลางโล่งๆ
โอ้โห เอาอีกแล้ว
ปรบมือเลยครับ 4-2 ครับเชียงราย
โอ้แล้วเป็นเจ้าเก่าครับบิโรซิม่าครับ
พี่แกยิงไป4ลูกในเกมนี้
คือไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางด้านประจวบนะครับปล่อยหลุดไป2 ครั้งเลยนะเท่าที่ผมเห็น
คือลูกนี้เหมือนลูกที่3เลยครับคือนึกว่าจะเสียบอลน่ะใส่เข้ามาตรงข้างหน้าครับบิลเล่น2คนกับอัครวินครับเก็บบอลได้ อัครวินคล้องครับโชว์โอ้โหดูสเต็ปของ
โอ้โห
โอ้ย
โชว์โอ้โห ทันแล้วสเต็ปเหรอดู skill พี่แกก่อนโอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้แล้วยิงจ่อๆโอ้โห
โอ้ย โอ้ โห
ถ้าลูกนี้ได้นี่คือแบบแต่ว่าเชียงรายแกเอาบอลกลับไปได้อย่างไงอีกแล้วครับเนี่ยแล้วหลุดอีกแล้วครับมาที่แล้วยิงตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้
5-2 ครับจบแล้วครับมันแบบนี้ครับ
โอ้โหนี่ครับ
โอ้โห
7 ประตูครับเกมนี้สุดมันเลยครับ
ครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนแรกมีหลุดมาเดี่ยวคนหนึ่งนะแต่ดึงเกมไม่ช้าลงรอเพื่อนมาจ่ายถอยหลังมาเนี่ยฮะแล้วสุดท้าย
โอ้โหดู
จ่ายไปจ่ายมาได้ยิงครับ
โอ้เอาดิอ่ะมาดูบิวโรซิมาครับเล่นกันโอ้แล้วบุกมา5คนครับเชียงรายจะเอาอีกลูกหรือเปล่าครับอัครวินซ้ายมาที่บิว
โอ
ไม่ตรงกรอบ
้ย
ทางด้านเชียงรายครับ
แล้วจะได้อีกลูกหรือเปล่าครับเชียงรายจ่อๆแบบนี้โอ้โห
โอ้โห
วันนี้มันวันของเขาจริงๆครับโชว์ครับ
ทุกอย่างเป็นใจหมดเลย
โอ้หรือว่าคุณ
โอ้คือตอนนี้ใช้คีย์บอร์ดอยู่อะไรอย่างงี้มั้ย
จอยพังตั้งแต่ลูก4แล้วครับนี่โอ้สุดท้ายโดนอีกลูกเป็น6เข้าไปแล้วครับ
โอ้โห
e-sport มืออาชีพแบบออนไลน์นะ
ครับ
แล้วก็จบตรงนี้ครับเชียงรายยูไนเต็ด6ครับพีทีประจวบ2ครับโอ้โหสนุกจริงๆ